สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
ขออภัยค่ะฟูมปากนะคะ กลับมาอีกครั้งกับการ React Animation เรื่องตำนานจอมยุทธ์
ภูตถังซาน2สำนักถังเลิศภพจบแดน
EP 60 ครับผม ต่อเนื่องกันเลย
เฮาเทียนกำลังลุกเป็นไฟหรือเปล่า
ระเบิดนั่งบนบัลลังก์น้ำแข็งนั้นมันเสริมสร้างพลังให้พุ่งพล่านทะยาน
อะไรที่หมายถึงอะไรสละชีวิตแสนปีนั้น อะไรทุกคนเดี๋ยว
ต้องมาดู
ต้องไปดูกันใน EP นี้
นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist exclusive for member จ้าแล้วยังมีปุ่ม
Super Thanks
ฝากกดให้กำลังใจเราด้วยนะครับ ขอบคุณ WeTV ด้วยจ้า
ขอบคุณค่ะ
ไปจ้าอีทางซัน EP 60 ครับ
ไปครับ
ตอนที่60ชื่อเสียงข้าวเขียนขจรไกลสารยอดเขาพระสุเมรุโบราณในวิญญาณ
จะถล่ม
ทุกคนรีบหนีออกไปแล้ว นายน้อยแค่รีบหนีไปค่ะ ทำไมหนีเข้ายังไม่ออกมา
ทุกอย่างมันดูพุ่งพล่านไปหมด
ใช่
อ๋อ ข้าควบคุมพลังปราณแท้ไม่ได้เป็นไปได้ยังไง
ปราณแท้
สูงสุดกลับสู่จุดเดิม หวี่เฮาเติมพลังฟ้าดินของหินโบราณน้ำแข็งเหมันหมื่นปีพลังวิญญาณเพิ่มขึ้นรวดเร็ว บวกกับที่เทียนเมิ่งปลดผนึกพลังจิตได้ ทำให้พลังวิญญาณพลังจิตเพิ่มขึ้นรวดเร็ว เทพีหิมะ ได้รับผลกระทบทำให้พลังปราณแท้สูงขึ้นจนทำลายผนึกของข้า
เป็นความผิดข้าเอง
อะไรอะไรเครื่องซื้อเหรอ
พลังข้าแข็งแกร่งเกินไปหากควบคุมไม่ได้นอกจากตัวเองต้องดับสูญปิงเอ๋อเทียนเมิ่งพวกอุโสอีและหวี่เฮาพวกเจ้าก็ยากจะหนีพ้นความตายไปได้
โอ้ยทำไงดี
แม้แต่สำนักโบราณแห่งนี้ ก็จะสลายเป็นเท่า
โอ้ย งั้นเทพีน้ำแข็งต้อง
หวี่เฮาต้องติดอยู่ในนั้นนะ
ฮึบ
หวี่เฮาหวี่เฮาเจ้าอยู่ไหน
เดี๋ยวลงรีบออกไปจากที่นี่แล้ว
ไม่ได้หวี่เฮายังอยู่ข้างใน
แล้วคนขออีสอีสด้วยนะ ใครเอ่ย
โอ้ย
โอ้หินจะลงมาค่ะ
ปล่อยข้า
เสี่ยวตง
วิ่งเข้ารีบออกมาสิ
นี่อันตรายเกินไป
วิ่งเข้า
ทำให้หลานสลบ
พ่อใหญ่ อุ๋ยเฮาเขา
พาเสี่ยวตงออกไปก่อน
ค่ะ
ที่ยังอยู่ข้างใน รีบออกข้างนอกเร็วเข้า
แล้วต้องทำยังไงอ่ะ
ข้าต้องรีบออกจากที่นี่ ไม่ว่ายังไง ข้าจะให้สำนักเข้าเทียนลำบากไม่ได้
เขาจะดูจะแตกเลยอ่ะ
ผู้อาวุโสอีผนึกพลังปราณแท้ของเทพีหิมะอีกทีได้ไหม
พลังปราณที่แท้ปล่อยออกมาครั้งนี้แข็งแกร่งกว่าครั้งก่อน ข้าไร้ความสามารถ ข้ารีบร้อนเกินไป เพิ่งมาสำนักเข้าเทียนครั้งแรกก็ทำให้เขาเดือดร้อน ข้าต้องรับผิดชอบต่อหวังตงและคนในสำนักเข้าเทียน ข้าจะยืนดูหายนะมายืนไม่ได้ ผู้อาวุโสอีมีวิธีไหม ต่อให้ข้าต้องสละชีวิตก็ยอม
สำนักเข้าเทียนไม่ต้องให้เด็กน้อยอย่างเจ้าช่วยหรอก
หายน้อยหัวข้ารู้ว่าภายในกายเจ้ามีผู้เก่งกาจอย่างยิ่งอาศัยอยู่ โปรดปรากฏตัวออกมาหารือแก้ไขกัน
คิดว่าผู้อาวุโสคงดูออกแล้ว ข้ากับน้องรองมีจิตแห่งเทพ หากพวกเรารวมพลังกันบางทีอาจคลี่คลายวิกฤตได้
ผู้อาวุโสอีพลังจิตทั้งหมดของข้าท่านเอาไปใช้ได้เลยของข้าด้วย
ของข้าด้วยนะถึงแม้จะเทียบกับพวกท่านพลังข้าจะน้อยนิดแต่ข้าเชื่อว่าหากไม่ยอมแพ้ในโลกนี้ก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
เลือดข้าไม่ได้พลุ่งพล่านมานานแล้ว
นานๆจะเท่
ได้ ข้าจะร่วมสู้กับพวกเจ้า
รวมพลัง
โอ้ย พี่ตาหมิงพี่เอหมิง จะ
กดพลังได้ยังไง
โอ้ย
สำนักถล่มจริง โอ้
เหมือนเป็นการเอาเทพมารวมพลังกัน
เพื่อไปกดพลังปานแท้ของเทพ อีกหนึ่งองค์
ผู้อาวุโส เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะข้าข้าก็ควรยุติมันเองมีเจ้าสำนักข้าวเทียนทั้งสองช่วยเหลือท่านไล่พลังปราณแท้ของข้าให้ไประเบิดนอกร่างพวกอุ๋ยเท่าได้คิดว่าคงช่วยจิตวิญญาณที่นี่ได้
น่าจะมีวิธีนะ
เริ่มตอนนี้ล่ะ
ผนึกเท้าเทียนไปด้วย
โอ้ย ต้องได้แล้วล่ะ
ดูนิ่งนะดูนิ่งแล้วนะ
ใช่
โห
หรือว่าต้องเกิดอะไรขึ้น
ช่วยเทพีหิมะไว้ได้
ต้องกลายเป็นพลังอะไรสักอย่างที่เวอร์วังแน่ๆเลย
จริง
อุ้ย
อุ้ยแตก
อุ้ย ระเบิดอีกแล้ว แตกหมดเลย
ว้าย
โอ้ my god
มึงข้าวเทียนพังแล้ว
คุณพ่อต้องมาไหม โอ้ยน้ำแข็งเหรอ โอ้ my god ณจุดนี้
ว้าย
โห มีไหลเคอร์จือเท่มาก
เท่ว่ะ
โอ้โห โอ้ my god
เลิศ
กรีดเลือด
หรือเขาสละตัวเองไปแล้ว
กลับมาในห้วง
ผู้อาวุโสอี ขอบคุณมาก
โอ้ยเขาสละตัวเองไปแล้ว ระเบิดตัวเองไปแล้ว
ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม
โอ้ย
เด็ก
สำเร็จแล้ว ข้าประกอบจิตวิญญาณเทพีหิมะขึ้นใหม่ทำให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งซึ่งเก็บพลังปราณแท้ที่เสียการควบคุมเอาไว้ได้
โอ้
สิ่งมีชีวิตที่พิเศษนี้ เรียกว่าวิญญาณแล้วกัน ข้าเพิ่งจะใช้จิตแห่งเทพเพื่อสุดท้ายหมดไป
ผู้อาวุโส
ผู้อาวุโส ผู้อาวุโสอี
ผู้อาวุโสอีหรือว่าท่านสละชีวิตช่วยเทพีหิมะ
โอ้
จิตวิญญาณจะสูญสลายแล้ว
โอ้กำลังจะไปแล้ว
โอ้ my god
ข้าเคยข้ามแม่น้ำแห่งกาลเวลาอันไร้ที่สิ้นสุด การตายเพื่อช่วยชีวิตผู้คน นับว่ามีคุณค่ายิ่ง
โอ้ย
ผู้อาวุโสอี หวี่เฮา เจ้าน่ะเป็นเด็กดี ก่อนหน้านี้ข้าเคยผ่านความเกลียดชังนับไม่ถ้วนในโลกมาแล้ว ถึงจะอยู่กับเจ้าแค่ช่วงเวลาสั้นๆแต่กลับสัมผัสถึงความสงบสุขอย่างที่ไม่เคยเป็น
โอ้ยเขาสละ
ก่อนจะจากกันข้าขอถามเจ้าข้อหนึ่ง เจ้ายินดีนับข้าเป็นอาจารย์ รับมรดกวิชาเวทวิญญาณของข้าหรือ
ว้าย
อาจารย์ ศิษย์ยินดีขอรับ ดีมาก ดีจริงๆ ข้านั้นเกลียดชังรักหลงมาครึ่งค่อนชีวิตแต่ก่อนตายกลับได้สิ่งดี ชีวิตนี้สิ้นความปรารถนาแล้ว ชีวิตของข้า ไม่มีอะไรต้องเสียใจ
อาจารย์
แม่วงแหวน
เขาอยู่ด้วยกันมาเนาะ
อุ้ยเฮา
พี่เทียนเมิ่ง จักรพรรดิเหมัน ผู้อาวุโสอี พวกท่านอยู่ที่ไหน อาจารย์ วีเฮา เมื่อเจ้าได้ฟังวาจาประโยคนี้ คิดว่าเราคงสร้างสิ่งมีชีวิตที่พิเศษชนิดหนึ่งขึ้นมาได้สำเร็จแล้ว วิญญาณ เทพีหิมะที่เป็นวิญญาณซึ่งไม่เหมือนกับเทียนเมิ่งกับจักรพรรดิเหมันนางเพิ่มวงแหวนวิญญาณให้เจ้าได้แต่นางไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้วงพลังจิตของเจ้า
อืม
พึ่งพาเจ้า แต่ข้า ได้ทำสัญญานายทาสแทนเจ้าแล้วเพื่อให้นางเชื่อฟังเจ้า
อืม อืม
ที่เหลือก็ต้องรอให้ตัวอ่อนฟักออกมา แล้วเจ้าค่อยสำรวจดูเอง เจ้าหนู เมื่อข้าไปแล้วอย่าร้องไห้อีก น้ำตาคือสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ
วีเฮา ข้ากับปิงปิงต่างใช้พลังจิตไปมหาศาลต้องหลับลึกสักระยะถึงจะฟื้นตัวได้
เจ้าบรรลุด่านยากระดับ50แล้วพวกเราเชื่อว่าเจ้าจะต้องผ่านด่านยากในวันข้างหน้าด้วยพลังของตัวเองได้
ไปละฟรี
จักรพรรดิเหมันพี่เทียนเมิ่ง
ผมมายาวมาก
อุยเฮา เจ้าสูญเสียคนสำคัญของเจ้าไปใช่ไหม ได้ ข้าไม่ถามแล้ว ข้าไปล่าวงแหวนก่อนนะ อย่างมาก3 วัน ข้าก็กลับมาแล้ว
ได้ยังไงล่ะตกลงว่าจะไป
นั่นเป็นเขตห่วงห้ามของสำนัก เจ้าไปไม่ได้
งั้นข้าจะรอเจ้าที่นี่ ระวังตัวด้วย เป็นอะไรไป
อุ้ยฟังแล้ว
แย่แล้ว ตัวอ่อนนั่นกำลังถือกำเนิด
ไวมาก
อุ้ย ตลกอะ
อุ้ย ไปไม่ได้เลยขึ้นมาเหรอ คือขึ้นมาหาพ่อ
ไม่ใช่ว่าข้า
อีหลายข้าสื่อ กว่าเจ้าจะตามหาเสี้ยวหนึ่งของจิตแห่งเทพเจอ ก็เสียแรงไปไม่น้อย
ท่านคือ
อุ้ย
เจ้ายอมสละชีวิตเพื่อช่วยสำนักเฮ่าเทียน น้ำใจครั้งนี้
ถังซาน
ข้านี้ย่อมตอบแทน
อุ้ย ว้าย โอ้ย
อุ้ย
เอา ทำไมจบแบบนี้ตลอดเลยอะ
คิดถึงมาก
พูดอะไรไม่ถูกเลยทุกคน เหมือนไม่ได้เจอมา เอาจริงๆคือเจอแค่ EP แรกที่เราเริ่มดูถังซาน2
ใช่
แล้วหลังจากนั้น พี่แบบเปิดมาให้เห็นแล้วก็เห็นมีลูกเอิงเอยแล้วหลังจากนั้นมาก็ไม่เคยเจอ
ใช่นี่เพิ่งเคยเจอถังซานกับเสี่ยวอู่กลับ
มาครั้งที่สองของ
EP 60
ช็อกเลย
ก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้อีไหลเคอร์สื่อขึ้นไปอยู่ในแบบวิมานเทพสัก something สักอย่าง
เหมือนจิตของเทพ ได้ขึ้นมาตามหา อะไรสักอย่างนะตะกี้ที่เขาพูดตามหาจิตวิญญาณอีกเสี้ยวหนึ่งเจอ
ใช่
แล้วก็คือ ถังซาน
แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยปกป้อง
ที่ช่วยปกป้องเฮาเทียน ก็เลยจะตอบแทน
คืออะไร แต่ถังโอ้ยฉัน
คิดถึงเนาะเหมือนไม่ได้เห็นมานานมากมากจริงๆทุกคน แล้วแบบโห EP นี้มีเรื่องราวมากมาย
EP นี้ มันคือการสูญเสียอ่ะต้องยอมรับว่า EP นี้มันมีการสูญเสียตัวละครสำคัญตัวนึงก็คืออีไหลเคอร์สื่อถูกไหม
ใหญ่เคอสื่อกับเทพีหิมะ
ใช่แต่ว่าเทพีหิมะก็คือสละร่างแต่ว่า
สละร่าง
ก็กลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่ง
ที่กำลังจะต้องฟักตัว
จริง
แล้วฟักเร็วจังล่ะตอนแรกนึกว่าจะอยู่ในนานนะนึกออกไหม
นึกว่าใช่นึกว่าจะอยู่อีกสักพักหนึ่งกว่าจะฟักแต่นี้ก็คือฟักเร็วมาก
ฟักตัวเร็วมากจะถือกำเนิดแล้วหรอ คือไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเพราะว่าอีไหลเคอสื่อก็ไม่ได้บอกเอาไว้เพราะว่าอีไหลเคอสื่อก็บอกว่าแค่ทำสัญญาทาสเอาไว้ให้ว่าเหมือนเขาน่าจะต้อง
ใช่ จะได้เชื่อฟัง
เชื่อฟังอุ๋ยเฮา
แต่นี้ว่าน่าจะเป็นผลดีกับหวีเฮาแน่นอนแล้วก็ไปเสริมพลังเพราะว่าอีไหลเคอสื่อก็สละแล้วก็ถ่ายทอดมาเป็นวงแหวน
อืม
แสนสีขาวอะ
ล้านเลยปะ
ล้านป่ะ
สีขาวน่าจะล้านไหมใหญ่สุดน่ะ
จริง เวอร์มากตอนเนี้ย
ทุกคนนะตอนแรกอะห้วงจิตอะก็อยู่กันแน่นเฉียสี่คนตอนนี้เหลือกลับมาเท่าเดิมละ
ใช่ สอง
สละสลายกันไปหมด
แต่ตอนเนี้ยไอตัวที่ฟักเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยอยากรู้เลย
นั่นน่ะสิ
จริง
ต้องรอดูว่าจะคลอดออกมาเป็นอะไร
เธอแต่ว่าโอ้ยแบบเป็นการ รวมมือของเทพห้าองค์เลยนะ
ใช่มี ต้าหมิงเอ้อหมิง
ต้าหมิงอาหมิงพี่
อีไหลเคอสื่อพี่เทียนเมิงปิงปิง
อีเด็กแค่สื่อพี่เทเมิง ปิงปิง
แล้วก็มีปีเฮาพยายามแบบ
ใช่
ผนึกกำลังของตัวเอง
แล้วก็จริงๆแล้วจากพระถึงมันก็น่าจะแบบใช้พลังของตัวเองเพื่อสุดใช่ใช่
หมายถึงเทพีใช่ไหม เขาก็พยายามแล้วที่จะควบคุมมันแต่พอมันพลุ่งพล่านมากเกินจนปานแท้เขามัน
เออ
แตกซ่านจนมันไม่สามารถควบคุมได้
คืออันเนี้ยมันก็เป็นให้เห็นว่า อะไรที่มันมากไปอ่ะมันก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะ
ใช่
คือมันไม่สามารถควบคุมได้แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งถ้าเกิดเราคิดว่าเราแข็งแกร่งพอแต่ว่าถ้ามัน too much เกินไปเราจะ handle มันไม่ไหวเนอะมันรวดเร็วเกินไป
มันเร็วมากเกินไปเนาะ ใช่
แล้วแต่เรื่องอย่างเงี้ย โอ้โห
เจ้าอีเฮาเองเขาก็รู้สึกผิดเนาะที่แบบ เข้ามาแล้วอาจจะทำให้แบบสำนักม
อุ๊ยีแต่เธอสำนัก
ปัญหาเอ่ยใดอะไรเงี้ย
มันแบบ ปั่นป่วนไปหมดคือพลังมันแบบทำให้เกือบพังไปเลยนะ
ใช่มันแบบถล่มนู่นนี่นั่นคือมันแบบรุนแรงมากจริงๆเนาะ ก็นั่นแหละ ต้องมารอลุ้นต่อแล้วว่า สิ่งที่กำลังจะถือกำเนิดขึ้นมานั้นน่ะ
คืออะไร
คืออะไร
แล้วถังซานจะโผล่มาอีกหรือเปล่า
เขาน่าจะยังพูดกันไม่จบนั้นน่าจะต้องมีเรื่องที่ต้องเจรจากันแล้วเจ้าหวังตรงที่บอกว่าจะไป
จริง
ตามล่าวงแหวน3วัน
วงแหวน ใช่แล้วจะได้
จริงๆแล้วนั้นไปหรือเปล่าหรือว่าจะกลับขึ้นไปหาพ่อ
เขาไปทำอะไร ใช่แล้วก็มาอ้างว่าเป็นพื้นที่ลับของสำนักถังอะไรเงี้ย
หรือเปล่า
ไม่เห็นมีไม่เห็นเคยรู้เลยว่ามีเออ
สำนักข้าวเทียนโว้ย
เออ ไม่ผมพูดผิดพูดถูกไปดีกว่า
นะทุกคนเดี๋ยว รอเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะว่าจะเป็นยังไงอันนี้ก็คือดูแบบเกือบตามเกือบแบบทันณ
จริง
วันที่เราอัดอะ เป็นวันที่61ออนมั้ง ใช่วันนี้วันศุกร์เนาะ ทุกคนแต่ว่าทุกคนน่ะก็ดูตามคิวเราปกติแหละเพราะเราอะ
ใช่ใช่
ต้องใช้เวลา
สต็อกล่วงหน้าให้คนได้ดู VVIP จ้า
ใช่ต้องใช้เวลาในการแบบตัดนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ
ค่ะเจอกันใหม่ค่ะ
โอเค <clears throat> สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย